เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ววันนี้ที่ประเทศอินโดนีเซียสำหรับรถ เอส ยู วี ขนาดเล็กรุ่นใหม่จาก Mitsubishi ในชื่อรุ่นว่า XForce หลังจากที่ได้เผยโฉมไปล่วงหน้าเมื่อวันก่อน พร้อมคุณสมบัติทางด้านเทคนิคเบื้องต้น โดยรถ เอส ยู วี ขนาด ห้า ที่นั่งรุ่นนี้จะมีการทำตลาดในเมืองไทยในต้นปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ Mitsubishi XForce มาพร้อมการออกแบบที่ดูล้ำยุค ภายใต้คอนเซปต์ Silky and Solid ที่ยังอยู่ภายใต้ปรัชญาการออกแบบ Dynamic Shield อันเป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi โดยเน้นให้เห็นถึงความแข็งแกร่งดุดันในแบบรถ เอส ยู วี ไฟหน้ารูปตัว T ได้สร้างอัตลักษณ์ให้กับ XForce การออกแบบด้านหน้าจะพบว่าทั้งแผงกระจัง ชุดไฟหน้าและฝากระโปรง ถูกออกแบบให้สอดรับกันอย่างลื่นไหล ที่ความรู้สึกที่ไม่แข็งกร้าวจนเกินไปในสไตล์รถยนต์นั่ง เส้นสายด้านข้างดูมีมิติที่ซับซ้อน เน้นให้เห็นมัดกล้ามบนคิ้วซุ้มล้อทั้งสอง และกาบชายล่างที่โป่งนูนขึ้นมาอย่างชัดเจน คิ้วซุ้มล้อเป็นสีดำด้านดูสปอร์ต ล้อลอยสีทูโทนเป็นขนาด สิบแปด นิ้ว หุ้มด้วยยางขนาด สองร้อยยี่สิบห้าทับห้าสิบ ระยะจากพื้นถึงใต้ท้องรถถือว่ามากที่สุดรุ่นหนึ่งในคลาส คืออยู่ที่ สองร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตร การออกแบบชายล่างข้างประตูไม่ได้คำนึงถึงความสวยงามในแบบสปอร์ตเท่านั้น แต่ยังช่วยปกป้องตัวถังจากสิ่งต่างๆ ที่อาจจะกระเด็นขึ้นมาจากพื้นถนน บั้นท้ายถูกออกแบบให้ล้อไปกับด้านหน้าที่ดูล้ำสมัย โดยเฉพาะไฟท้ายรูปตัวทีที่แทบจะถูกถอดแบบมาจากไฟหน้า ซึ่งไม่มีการเปิดไฟส่องสว่างขึ้นมา ความเป็นตัวตนของ XForce ยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้น รวมไปถึงความโดดเด่นบนท้องถนนด้วยเช่นกัน สปอยเลอร์หลังคาและไฟสต็อปช่วยเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถ อย่างไรก็ตาม พื้นที่ส่วนใหญ่ของบั้นท้ายดูเรียบง่าย สไตล์มินิมอลลิสต์ ช่วยทำให้รถไม่ดูแข็งกระด้างจนเกินไป และส่งผลทำให้โลโก้ของ Mitsubishi ดูเด่นชัดขึ้นมามากกว่าปกติ และหากสังเกตดูดีๆจะพบว่า พื้นที่ส่วนกึ่งกลางที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมคางหมู มีเค้าโครงในแบบเดียวกันกับแผงกระจังหน้ารถ ฟีเจอร์ที่น่าสนใจของ Mitsubishi XForce อีกฟีเจอร์หนึ่งก็คือฝาประตูท้ายไฟฟ้าที่สามารถสั่งเปิดได้ด้วย Kick Sensor พื้นที่จุสัมภาระกว้างขวางเมื่อเทียบกับขนาดของตัวรถ โดยสามารถแยกพับลงในอัตราส่วน สี่สิบ ยี่สิบ สี่สิบ พื้นที่ด้านใต้เป็นที่จัดเก็บของล้อและยางอะไหล่และอุปกรณ์ช่างพื้นฐาน Mitsubishi XForce ยังมาพร้อมแนวคิดที่เรียกว่า Full Force ที่ไม่ถูกจำกัดในเรื่องของการออกแบบเท่านั้น แต่ยังรวมถึงฟังก์ชันการใช้งานต่างๆอีกด้วย ที่สามารถค้นหาได้จากห้องโดยสารภายใน เริ่มจากจอแสดงผลการขับขี่ขนาด แปด นิ้ว ที่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับจอแสดงผลกลาง ระบบ Infotainment Smartphone Link Display Audio หรือ เอส ดี เอ ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว ที่รองรับการเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนตามชื่อ ห้องโดยสารมาพร้อมการตกแต่งด้วยวัสดุสีทูโทน ดำขาวที่ออกไปทางสีครีมมากกว่า ปุ่มควบคุมอุปกรณ์ภายในดูเท่และทันสมัย ระบบปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone มีปุ่มปรับอุณหภูมิขึ้นลงแบบแมนนวลด้านซ้ายและขวา พร้อมระบบหน่วยความจำหัวเกียร์จับกระชับมือควบคุมได้ง่าย โดยมีปุ่ม Start Stop อยู่ใกล้กับฐานเกียร์ นอกจากนั้นยังมีปุ่มเบรกมือไฟฟ้ามาให้ด้วย ไฮไลท์ของรถยนต์รุ่นนี้ก็คือโหมดการขับขี่ ที่ทำให้มันเป็นรถ เอส ยู วี อย่างแท้จริง โดยมีทั้งหมด สี่ โหมดการขับขี่ ได้แก่ Normal Wet Gravel และ Mud โดยโหมด Wet จะตอบโจทย์กลุ่มลูกค้าในอาเซียนได้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะการขับขี่ในช่วงหน้าฝนที่มีน้ำท่วมขังบนถนนอยู่เสมอ ซึ่งการใช้งานในสถานการณ์นี้ทำให้มีการออกแบบชิ้นส่วนเครื่องยนต์ให้รองรับสภาพการที่มีน้ำท่วมได้ดีอีกด้วย นอกจากจอแสดงผลกลางที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบสองจุดสาม นิ้วแล้ว ระบบเสียงของ XForce ก็อยู่ในระดับพรีเมียมตามไปด้วย ด้วยความร่วมมือกับ Yamaha ที่มีการติดตั้งเครื่องเสียงและลำโพงระดับพรีเมียมในจุดต่างๆ ทั้งบริเวณเสา A ด้านหน้าทั้งสองข้าง ประตูหน้าและประตูหลัง คุณภาพและความดังของเสียงจะปรับไปตามความเร็วของรถ ระบบเครื่องเสียงสามารถปรับได้ตามรสนิยมทางดนตรีถึง สี่ แบบด้วยกัน ได้แก่ Lively ที่มีการตั้งค่ามาจากโรงงาน Signature Powerful และ Relaxing ช่วยสร้างสุนทรียภาพในการขับขี่ให้อยู่ในระดับสูงสุด และเพื่อให้รองรับการใช้งานในยุคดิจิตอล XForce ยังมีช่อง ยู เอส บี คู่ คือทั้ง Type A และ Type C ใต้ปุ่มควบคุมอุปกรณ์ภายใน ซึ่งมีแท่นชาร์จโทรศัพท์มือถือแบบไร้สายอยู่ใกล้กัน พวงมาลัยเป็นแบบ สาม ก้าน ดูคล้ายกับที่มีใช้ในรุ่น Lancer Evo สิบ แต่มีความทันสมัยมากขึ้น สำหรับพื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังถือว่ากว้างขวางพอสมควร โดยพิธีกรเองมีความสูงเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร แต่ก็สามารถเข้ามานั่งได้โดยไม่อึดอัด และมีพื้นที่ช่วงขาอยู่พอสมควร มีที่วางแขนตรงกลาง เบาะปรับเอนไปทางด้านหลังได้ แปด ระดับ ซึ่งความกว้างขวางของพื้นที่โดยสารด้านหลัง ถือว่าเป็นจุดขายของ XForce เบาะนั่งยังเป็นแบบป้องกันการเพิ่มสูงขึ้นของอุณหภูมิ ไม่ให้พื้นผิวของเบาะร้อนจนเกินไป ในกรณีที่ต้องจอดรถกลางแจ้งที่มีแดดร้อน พื้นที่เหนือศีรษะ พื้นที่ช่วงไหล่ก็มีอยู่เหลือเฟือ ไม่ได้ทำให้รู้สึกอึดอัด ที่พักแขนด้านหน้ากว้างสบาย พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังก็กว้างขวาง ถือว่าสะดวกสบายสำหรับการรองรับผู้โดยสารจำนวน ห้า คน ขุมพลังของ Mitsubishi XForce เป็นเครื่องยนต์เบนซินไมเวกความจุ หนึ่งจุดห้า ลิตร Double Overhead Camshaft สิบหก วาล์ว สี่ สูบ แถวเรียง ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยสาม แรงม้า ที่ หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด นิวตันเมตร ที่ สี่พัน รอบต่อนาที ขับเคลื่อน สอง ล้อ จับคู่กับเกียร์ ซี วี ที ประสิทธิภาพสูง ตัวรถมีความยาว สี่พันสามร้อยเก้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันแปดร้อยสิบ มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ฐานล้อยาว สองพันหกร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร รัศมีวงเลี้ยวอยู่ที่ ห้าจุดสอง เมตร ระบบกันสะเทือนหน้าเป็นแบบ MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam ระบบห้ามล้อเป็นดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อ Mitsubishi XForce ใหม่ ถูกออกแบบมาเพื่อเจาะตลาดอาเซียนเป็นหลัก แต่ก็มีแผนในการทำตลาดในเอเชียใต้ ละตินอเมริกา ตะวันออกกลาง และแอฟริกา โดยในเมืองไทยเองมีกำหนดการเปิดตัวในต้นปีหน้า สองพันยี่สิบสี่ พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ